สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนไทยทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องใหญ่จริง
เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของโอปอลสุชาตาช่วงศรีครับ ผู้หญิงไทยคนแรกเลยนะ ที่คว้ามงกุฎ Miss World 2025 มาได้สำเร็จ
ๆ ค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยรอคอยมานานมากๆ74 ปีเลยนะคะ
ใช่ครับ 74 ปี เราจะมาดูกันว่าเส้นทางของเธอเป็นยังไง จากเด็กสาวธรรมดาธรรมดาที่ภูเก็ต การเรียน การเจอเรื่องท้าทายสุขภาพ
อืม
จนมาถึงจุดที่แบบคว้าชัยชนะระดับโลกแบบนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่เรื่องความงามแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ มันมีเรื่องราว มีความพยายาม มีอะไรหลายอย่างซ่อนอยู่
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ได้เลยค่ะ
เหตุการณ์สำคัญเลยคือวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ที่อินเดีย เมืองไฮเดราบัด โอปอลสุชาตา ก็คือคว้ามงกุฎ Miss World ครั้งที่ 72
ท่ามกลางสาวงามตั้ง 108 ประเทศเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แล้วนี่คือครั้งแรกจริง ๆ ในประวัติศาสตร์ 74 ปีของเวทีนี้เลย ตั้งแต่ปี 1951 ที่คนไทยทำได้สำเร็จ
ชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายมาก ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของน้องโอปอเอง แต่เป็นการสิ้นสุดการรอคอยของคนทั้งประเทศเลย
จริงครับ แล้วก็เป็นการแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของผู้หญิงไทยด้วย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก
ลองย้อนไปดูที่มาที่ไปของโอปอลกันนิดนึงนะครับ เกิด 20 กันยา 2546 ที่ถลางภูเก็ต
อ๋อ เป็นคนใต้บ้านทำธุรกิจโรงแรม
ครับ เรียนที่ภูเก็ต โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา แล้วก็เข้ามาเรียนเตรียมอุดมมาที่กรุงเทพสายศิลป์จีน
โอ้โห พูดได้สามภาษาเลยสิคะนี่ ไทย อังกฤษ จีน
ใช่เลยครับ แล้วตอนนี้ก็เรียนรัฐศาสตร์ IR ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ธรรมศาสตร์
อืมหือ โปรไฟล์ดีมากค่ะ แล้วการเรียนด้าน IR นี่น่าจะมีส่วนสำคัญเลยนะคะ
ยังไงครับ
ก็คือมันช่วยเรื่องมุมมองที่กว้าง ความเข้าใจเรื่องความแตกต่าง ประเด็นระดับโลก ซึ่งเวที Miss World เนี่ยเขาเน้นเรื่องนี้มาก ๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ชีวิตก็ไม่ได้มีแต่เรื่องดีๆ เนาะ ตอนอายุ 16 เนี่ยมีจุดเปลี่ยนสำคัญ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นตรวจเจอก้อนเนื้อที่หน้าอกขนาดตั้ง 10 เซน
โห ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นคงกังวลน่าดู
มาก ๆ เลยค่ะ แต่โชคดีที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่เรื่องนี้ล่ะค่ะ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มโครงการ Oppo for Her
อ๋อ โครงการเรื่องมะเร็งเต้านมที่ร่วมมือกับสถาบันมะเร็ง และก็ศิริราชมูลนิธิใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือเปลี่ยนประสบการณ์ส่วนตัวที่น่ากลัว ให้มาเป็นพลังทำเพื่อสังคม อันนี้น่าชื่นชมมาก ๆ
มันไปตรงกับคอนเซปต์ของ Miss World พอดีเลย Beauty with a Purpose
เป๊ะเลยค่ะ แล้วก็แนวคิด empowering human ที่น้องเขาให้ความสำคัญด้วย คือการสร้างพลังใจให้คนอื่น
ทีนี้มาดูเส้นทางนางงามกันบ้าง ก็คือไม่ได้มาถึง Miss World เลยทันที
ๆ ค่ะ ก็ต้องผ่านเวทีอื่น ๆ มาก่อน
เริ่มจากเวทีในประเทศก่อน แล้วก็เข้า Miss Universe Thailand ปี 2022 ได้รองอันดับ 3
อ๋อ แล้วก็เลื่อนเป็นรองสอง
ครับ แล้วก็กลับมาใหม่ ปี 2024 คราวนี้ชนะเลย ได้เป็น Miss Universe Thailand 2024
สุดยอดมากไม่ยอมแพ้จริง
แล้วก็ไปประกวด Miss Universe 2024 ที่เม็กซิโก ทำได้ดีมาก ได้รองอันดับ 3
ๆ ค่ะ พร้อมรางวัลพิเศษ Voice for Change ระดับ Silver ด้วย โครงการเพื่อสังคมโดดเด่นจริง
ใช่ครับ จากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนไป Miss World 2025 แล้วก็คว้ามงกลับมาเลย
ๆ โอ้โห เส้นทางนี้คือสู้จริง ๆ นะคะ ผ่านเวทีใหญ่ ๆ มาติด ๆ กันเลยทั้ง Miss Universe ทั้ง Miss World ซึ่ง 2 เวทีนี้ก็มีรายละเอียดต่างกันพอสมควร
แสดงว่าต้องปรับตัวเก่งมากๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลย
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องสวยอย่างเดียวแล้ว มันคือความมุ่งมั่นความพร้อมรอบด้านจริง
พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย โอปอลสุชาตา ไม่ใช่แค่นางงามจริง ๆ ครับ แต่เป็นเหมือนตัวแทนของความพยายาม การศึกษา ภาษา แล้วก็การใช้โอกาสทำเพื่อสังคม
ๆ ใช่ค่ะ ชัยชนะครั้งนี้เลยมีความหมายมาก ๆ เป็นการสิ้นสุด 74 ปีที่รอคอยที่แบบสมศักดิ์ศรีจริง
ความสำเร็จนี้ก็น่าจะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ประเทศไทยได้เยอะเลยนะครับ
ๆ มากเลยค่ะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ๆด้วย ว่าการพัฒนาตัวเอง การทำเพื่อส่วนรวม มันนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้
ครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ
ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
การที่คนคนหนึ่งไปยืนในจุดสูงสุด เป็นตัวแทนประเทศบนเวทีโลกแบบนี้เนี่ย นอกเหนือจากเกียรติยศส่วนตัวแล้ว มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรที่ลึกไปกว่านั้นอีกไหม
อืน่าคิดนะคะ
แล้วพลังจากตำแหน่งจากจุดที่ยืนอยู่ตรงนั้น จะเอาไปต่อยอดสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มันจับต้องได้จริง ๆ ในสังคมไทย หรือสังคมโลกในด้านไหนได้อีกบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ฝากไว้ให้ทุกคนได้ขบคิดกันต่อ